เปลี่ยนท่อ พี วี ซี ธรรมดาให้กลายเป็นลูกกลิ้งลำเลียง อันนี้จะแบบง่ายๆนะครับ กลิ้งได้นะครับนี่หมุนได้เลยนะครับ คลิปนี้ Best Conveyor Center จะมาเปลี่ยนท่อ พี วี ซี ธรรมดาให้กลายเป็นลูกกลิ้งลำเลียง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องมีเลยหนึ่งนะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับ นี่ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นต่อไปนะครับ ต้องมีตัวฝาปิดนะครับ ตัวฝาปิดลูกกลิ้งนะครับ อันนี้เลยนะครับ ชิ้นที่สองนะ ต่อไปชิ้นที่สามครับจะเป็นเพลานะครับ เพลาพร้อมทำรูตาเกลียวนะครับ นี่เพื่อจะใส่สกรูเนาะยึดปิดหัวท้ายนะครับ และสี่สุดท้ายนะครับ ตัวสกรูปิดหัวท้ายนะครับ นี่นี่ก็จะมีแหวนด้วยนะครับ ใช้ทั้งหมดนะครับ สี่อย่างด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูกันเลยนะครับ เริ่มจากนะครับ หยิบท่อมานะครับ หยิบท่อขึ้นมานะครับ แล้วก็นำฝาปิดเนี่ยมาปิดหัวท้ายก่อนนะครับ นี่มาปิดหัวท้ายก่อนนะครับ อันนี้จะแบบง่ายๆนะครับ เอามือทุบไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ปิดหัวท้ายเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่เพลาไปในแกนกลางนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นี่ใส่ให้ปลายโผล่มาอีกด้านนะครับ นี่ครับก็ให้โผล่มาอีกด้านหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมฮะโผล่มาแล้วนะครับ ก็เป็นสองด้านเลยนะฮะนี่ครับ ต่อไปครับนำสกรูปิดหัวท้ายนะครับ นี่ครับปิดปิดหัวท้ายไปเลยนะครับ หมุนไปนะครับ อ่ะนี่ครับเราก็จะได้ลูกกลิ้งที่ทำจากท่อ พี วี ซี เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะกลิ้งได้นะครับนี่หมุนได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ